สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ข่อยมาเฮ็ดอ่า อาหารอีสานบ้านเฮากินเนาะ เก็บผักมาจากสวน หนึ่งค่ะพี่น้องหนึ่ง หนึ่งเอา มานี่ก็เก็บผักกระถินมานำ ผักกระถินแล้วก็มีผักสดนำพี่น้องผักสด ก็มีอันหอมด่วน เออหอมม่น แล้วก็ อีหยังก็ห้องห้อง ผู้ข้าวตองตองตองนั่นล่ะ แล้วก็ผักกระแง่งพี่น้อง ผักกระแง่ง แล้วก็ หน่วยกระถินพี่น้อง หน่วยกระถิน เอาเอาใหม่เนาะ อ่าผักข้าวตอง ผักไอ้ใบหอมม่นหอมนั่นนะแล้วก็ผักกระแง่งพี่น้อง ผักกระแง่ง แล้วก็ผักกระถินหน่วย หน่วยอ่อนมันเนาะ แล้วหน่วยแก่มัน แล้วก็ข้าวเหนียวอีกละพี่น้อง อ่าแล้วก็แจ่วปลาแดกอันปลาแดกบองเนาะพี่น้องเนาะปลาแดกบอง ปลาแดกบองก็คือแก้วบองนั่นล่ะว่า เออ แก้วบอง อ่าแล้วก็ไอ้ ดอกแค่ลวก ดอกสนูเออหนึ่งหนึ่งบ่แม่นลวกหนึ่ง ดอกสนู ดอกแค่ ใบ ใบอ่อนแค่ แล้วก็ไอ้อิหยังนั่นน่ะบักอื้ออ่อน ปลาพี่น้อง แล้วก็มานึ่งร่วมกันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ เป็นเรียบร้อยอันนี้ข้อยย้านมันบ่เผ็ดข้อยเลยเอาพริกโรยไว้หั่นหน่อยนึง ข้อยปรุงใหม่ๆนี่ล่ะพี่น้องของใหม่ๆทั้งหมดเลย มานั่นข้อยก็เด็ดบักกระถินไว้เข้าตู้เย็นไว้กินเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็หน่วยอ่อนมันเดี๋ยวมันสิเข้าหน้าหนาวมันสิบ่มีนะพี่น้องเดี๋ยวข้อยก็สิได้อัดฟรีซได้นี่ อัดช่องฟรีซไว้กินเจ้าของเพราะเจ้าของมักผักกระถินเนาะ แกะแกะนั่งแกะเป็นสองชั่วโมงกว่าสามชั่วโมงพี่น้องนั่งเล่นอยู่นี่ผู้เดียว พ่อใหญ่เราก็ไปเฮ็ดเวียกเราข้อยก็นั่งเล่นผู้เดียวข้อยก็จับใส่เฮ็ดใส่ไปซั่นติ หยังวะนี่ละ การกินกินอยู่ของข้อยแบบ อยู่ อยู่เพื่อกินบ่แม่นกินเพื่ออยู่เด้พี่น้อง พอทำอีหยังให้มันได้ไปอั่น นั่นแหน่จักหน่อยก็เฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ข้อยก็มีข่า มีหัวสิงไค มีกระเทียม มีปลาแดกมีบักพริก หัวหอมข้อยบ่ได้ใส่พี่น้องเพราะว่ามันมีแต่หอมหัวใหญ่อยู่นี่มันใส่ ข่อยบ่ได้ใส่พอใส่ปุ๊บมันสิเป็นน้ำเละๆนะ ยามข่อยเอาใส่ข่อยเลยบ่ใส่ ข่อยก็เลยเฮ็ดซ้ำนี่นะพี่น้อง มันไปเก็บนี่มื้อนี้ผักผักมาจากสวนหมดบ่ได้ซื้อ ซื้อก็แต่เฉพาะปลาอย่างเดียวนอกนั้นบ่ได้ซื้อกับข้าวข้าวเหนียวก็ได้ซื้อพี่น้อง บักพริกนี่ก็ป่นมื้อเช้านี่พริก ป่นมื้อเช้านี่นะ ป่นตอนเช้า นี่ล่ะพี่น้องก็บ่มีหยังหลายดอกก็มีอยู่แค่นี้ล่ะ ก็เลยอยากมาถ่ายให้เบิ่งให้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเจ้าของกินแบบใด อยู่จั่งใดนะนี่ก็อันนั้นเนาะนี่ล่ะก็เบิ่งไปตาม วิถีธรรมชาติเนาะพี่น้องปลูกที่เรากินกินที่เราปลูก เฮามักอิหยังเฮาก็ปลูกอันนั้นกินอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะอันใดเฮาบ่มักเฮาก็บ่ต้องปลูกมันเปลืองน้ำซื่อๆปลูกอะมันความสวยงามซื่อๆนะ นั่นล่ะข่อยก็มีอยู่แค่นี้ล่ะพี่น้องก็บ่ได้มีหยังหลายดอก ก็มีหยังดีๆก็มาโพสต์ให้เบิ่ง อันนี้ขนาดกินผู้เดียวเด้อสิหมดบ่เบิดนั่นก็จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องถ้าบ่เบิดข่อยเก็บเข้าตู้ข่อยกินได้สองมื้อก็บ่เสียเด้พี่น้อง อันนี้ข่อยอยากเอามาโชว์ในถาดซื่อๆมาเฮ็ดให้เบิ่งว่าเออข่อยกินจั่งใดแบบใดอยู่แบบใดซื่อๆยามข่อยสิกินอีหลีข่อยก็แบ่งไว้เนาะพี่น้องเนาะนั่นล่ะจั่งใดก็เอาไว้ซ้ำนี่ก็เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้เนาะถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางนำเด้อ สาวอุบลอยู่ต่างแดนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบาย see you bye.